ถ้าคุณรู้ล่วงหน้าว่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียง 24 ชั่วโมง อะไรคือสิ่งที่คุณจะทำเป็นอันดับแรก และอะไรคือสิ่งที่คุณจะเสียใจที่สุดที่ยังไม่ได้ทำ นี่คือเรื่องราวของนาฬิกาชีวิต และคู่มือเตรียมทัวร์สำหรับการเดินทางไกลครั้งสุดท้าย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นิพพานสตูดิโอ ลองจินตนาการดูเล่น ๆ ว่า ถ้ามีเสียงกระซิบจากเบื้องบนมาบอกเราว่า พรุ่งนี้คือวันสุดท้ายของเราบนโลกใบนี้ วินาทีแรกที่ได้ยิน เราจะรู้สึกอย่างไร คนส่วนใหญ่อาจจะตื่นตระหนก อาจจะนึกถึงทรัพย์สินที่ยังจัดการไม่เสร็จ อาจจะนึกถึงคนที่ยังไม่ได้บอกลา หรืออาจจะนึกถึงความฝันมากมายที่ยังไม่ได้ลงมือทำ แต่ความจริงที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ในชีวิตจริงไม่มีเสียงกระซิบมาเตือนเราล่วงหน้า เราทุกคนมีนาฬิกาชีวิตที่มองไม่เห็นผูกติดอยู่กับตัว มันเริ่มนับถอยหลังตั้งแต่วินาทีแรกที่เราลืมตาดูโลก แต่ไม่มีใครเลยที่จะรู้ว่าเวลาบนหน้าปัดนั้นเหลืออยู่เท่าไหร่ ความประมาทคือการใช้ชีวิตราวกับว่าเราจะมีวันพรุ่งนี้อยู่เสมอ จนเราหลงลืมไปว่า การเดินทางไกลครั้งสุดท้ายอาจมาถึงเราในคืนนี้เลยก็เป็นได้ เรื่องราวต่อจากนี้ไปจึงเปรียบเสมือนคู่มือฉบับเร่งรัด ในการเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดก่อนที่เวลาของเราจะหมดลง เป็นภารกิจสุดท้ายที่เราควรสะสาง และภารกิจแรกที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้การเดินทางของเราเบาสบายและไร้พันธนาการ ก็คือการปลดสมอเรือที่หนักที่สุด ที่ถ่วงดวงจิตของเราเอาไว้ สมอเรือที่มองไม่เห็น ซึ่งก็คือ ความโกรธแค้นชิงชังนั่นเอง
สมอเรือแห่งความแค้น คือภาระที่หนักหน่วงที่สุดที่ดวงจิตจะแบกรับได้ การจากโลกนี้ไปทั้งที่ใจยังผูกโกรธ ยังจองเวรใครบางคนอยู่ ก็เปรียบเสมือนการพยายามจะออกเรือเดินทางไกล ทั้งที่สมอยังคงปักแน่นอยู่ใต้โคลนตม ดวงจิตนั้นจะไปไหนไม่ได้ไกล จะวนเวียนอยู่กับความทุกข์ และไม่อาจไปสู่สุคติได้ ภารกิจแรกในการเตรียมตัวของเราจึงคือการตัดเชือกที่ผูกสมอนี้ไว้ ซึ่งการตัดเชือกนั้นต้องทำทั้งสองด้าน หรือที่เรียกว่าการทำอโหสิกรรม ด้านแรกคือการขออโหสิกรรมจากทุกคนที่เราเคยไปล่วงเกิน เคยไปสร้างความทุกข์ให้ ไม่ว่าจะด้วยกาย วาจา หรือใจ ทั้งในชาตินี้หรือชาติไหนๆ เราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปหาเขา เพียงแค่ตั้งจิตให้สงบ นึกถึงใบหน้าของพวกเขา แล้วกล่าวขอขมาด้วยใจจริง กรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยทำล่วงเกินท่านไว้ ขอท่านโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด การทำเช่นนี้คือการปลดหนี้ที่เรามีต่อผู้อื่น ด้านที่สองซึ่งอาจจะยากกว่า คือการให้อโหสิกรรมแก่ทุกคนที่เคยทำร้ายเรา เคยทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ การให้อภัยไม่ใช่เพื่อทำให้เขาสบายใจ แต่คือการปลดปล่อยตัวเราเองจากคุกแห่งความแค้น คือการวางก้อนหินร้อนๆที่เราแบกไว้ เพื่อให้มือและใจของเราว่างและเบา ให้เราตั้งจิตแผ่เมตตาแล้วกล่าวว่า กรรมใดที่ท่านเคยทำไว้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งหมด ขออย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันอีกต่อไปเลย เมื่อเราได้ถอนสมอเรือแห่งความแค้น และชำระบัญชีหนี้สินทางใจกับคู่กรรมคู่เวรจนหมดสิ้นแล้ว ดวงจิตของเราก็จะเบาสบาย พร้อมสำหรับการเดินทาง แต่ก่อนที่จะออกเรือไป ยังมีบุคคลที่สำคัญที่สุดที่เราไม่ได้เป็นหนี้พวกเขา แต่เราติดค้างพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาอยู่ การแวะพักเพื่อกล่าวคำขอบคุณครั้งสุดท้ายกับท่านเหล่านี้ คือบุญใหญ่ที่จะเป็นดั่งลมส่งให้เรือของเราเดินทางไปสู่สุคติได้อย่างรวดเร็ว
บุคคลผู้เป็นดั่งลมส่ง ผู้ที่เราติดค้างพระคุณอันยิ่งใหญ่ ก็คือพ่อแม่หรือบุพการีผู้ให้ชีวิตแก่เรา ท่านคือพระอรหันต์ในบ้าน คือเนื้อนาบุญที่ประเสริฐที่สุด และอยู่ใกล้ตัวเราที่สุด ร่างกายนี้ที่เราใช้หายใจ ใช้สร้างบุญสร้างกุศล ก็ล้วนมาจากเลือดเนื้อของท่าน การจากไปโดยที่ยังไม่ได้แสดงความกตัญญู หรือที่ร้ายกว่านั้น คือการจากไปทั้งที่ยังทำให้ท่านเสียใจ ถือเป็นความติดค้างที่น่าเสียดายที่สุด เป็นเมฆหมอกก้อนใหญ่ที่อาจบดบังทางสู่สุคติของเราได้ ในทางกลับกัน คำอวยพรที่ออกจากใจของพ่อแม่ในวาระสุดท้ายของเรา คือพรอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เป็นดั่งตะเกียงส่องทาง ที่จะทำให้การเดินทางในโลกหน้าของเราสว่างไสวและราบรื่น ภารกิจที่สองของเรา คือการกล่าวคำขอบคุณครั้งสุดท้ายนี้ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้เงินทอง หรือพิธีรีตองใดๆเลย หากท่านยังมีชีวิตอยู่ การเข้าไปกราบเท้า กล่าวคำขอขมาในทุกสิ่งที่เคยล่วงเกิน และกล่าวคำว่า ขอบคุณ กับรัก ให้ท่านได้ยินอย่างชัดเจน คือบุญสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่กว่าการสร้างเจดีย์เสียอีก แต่หากท่านได้ล่วงลับไปแล้ว ก็ไม่ต้องเสียใจ เราสามารถตั้งจิตให้สงบ น้อมระลึกถึงพระคุณของท่านจนหัวใจผ่องฟู แล้วอุทิศบุญกุศลทั้งหมดที่เราได้ทำมาในชีวิต ส่งไปให้ท่าน บุญนั้นก็จะไปถึง และใจของเราก็จะถูกปลดเปลื้องจากความรู้สึกผิดที่ค้างคา เมื่อเราได้ปลดหนี้ทางใจกับคู่เวร และได้แสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณสูงสุดแล้ว พันธนาการที่หนักหน่วงที่สุดสองเส้นก็ถูกตัดขาด แต่การเดินทางครั้งสุดท้ายต้องเดินทางไปแต่เพียงดวงจิต ยังมีสัมภาระอีกหลายชิ้นที่เราต้องเรียนรู้ที่จะวางลง สัมภาระชิ้นแรกที่มองเห็นได้ง่ายที่สุด ก็คือ ทรัพย์สินเงินทอง บ้าน รถ และของนอกกายทั้งหลายที่เราเคยหวงแหน สัมภาระที่เราพูดถึงนั้นก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยคิดว่าเป็นของเรา บ้านที่เราสร้าง รถที่เราขับ เงินในธนาคารที่เราเก็บ เสื้อผ้าสวยงามที่เราสะสม สิ่งเหล่านี้แม้จะเคยอำนวยความสะดวก และให้ความสุขแก่เราในยามมีชีวิต แต่ในวินาทีสุดท้าย มันจะกลายเป็นภาระที่หนักอึ้งที่สุด หากเรายังคงยึดติด จิตที่ยังห่วงกังวลในทรัพย์สมบัติ คือจิตที่ไม่เป็นอิสระ ในขณะที่ลมหายใจกำลังจะหมดลง หากในใจยังคิดว่า บ้านหลังนี้ใครจะดูแล เงินก้อนนั้นยังไม่ได้ให้ใคร ของสะสมชิ้นนี้จะตกไปอยู่ที่ไหน จิตนั้นก็จะถูกดึงรั้งไว้ ไม่ให้เดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดี เหมือนคนที่กำลังจะข้ามฝั่ง แต่ยังมัวแต่ห่วงสมบัติที่อยู่บนฝั่งเดิม จนพลาดเรือเที่ยวสุดท้าย ภารกิจที่3ของเราจึงไม่ใช่การสละทรัพย์สมบัติทั้งหมดในวันนี้ แต่คือการจัดระเบียบและปล่อยวางทางใจ
ในทางโลก คือการจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย เขียนพินัยกรรม หรือบอกกล่าวแก่คนข้างหลังให้ชัดเจนว่า ทรัพย์สินส่วนไหนจะมอบให้ใคร จะนำไปทำบุญอย่างไร การทำเช่นนี้จะช่วยคลายความกังวลของตัวเรา และป้องกันการทะเลาะเบาะแว้งของคนข้างหลังได้ ส่วนในทางใจ คือการฝึกมองทุกสิ่งว่าเป็นเพียงของยืมใช้ชั่วคราว วันหนึ่ง เราก็ต้องคืนมันให้กับโลกใบนี้ เราเป็นเพียงผู้ดูแล ไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริง เมื่อฝึกใจเช่นนี้บ่อยๆ ความยึดมั่นถือมั่นก็จะค่อยๆคลายลง เมื่อเราสามารถวางสัมภาระที่เป็นวัตถุสิ่งของลงได้แล้ว ใจของเราก็จะเบาขึ้นอีกมาก แต่การเดินทางครั้งสุดท้ายนี้ ยังมีสัมภาระอีกชิ้นหนึ่ง ที่มีน้ำหนักมากกว่า และผูกมัดรัดตรึงใจของเราได้แน่นหนากว่าทรัพย์สินเงินทองหลายร้อยเท่า สัมภาระชิ้นนั้นไม่ใช่สิ่งของ แต่คือบุคคลอันเป็นที่รักของเรานั่นเอง
สัมภาระที่เกิดจากความรักความผูกพัน คือพันธนาการที่งดงาม แต่ก็เจ็บปวดที่สุด การต้องจากลาพ่อ แม่ คู่ชีวิต หรือลูกอันเป็นที่รัก คือความทุกข์ที่บีบคั้นหัวใจ และเป็นบ่วงที่เหนี่ยวรั้งดวงจิตไว้ ไม่ให้ไปสู่สุคติได้ง่ายที่สุด ภารกิจที่ 4 ของเราจึงไม่ใช่การหยุดรัก แต่คือการคลายปมแห่งความห่วง ในทางธรรม ความรักที่แท้จริง คือความเมตตา คือความปรารถนาดีอยากให้เขามีความสุข ซึ่งเป็นพลังงานฝ่ายกุศล แต่ความห่วงที่เกินพอดี หรือที่เรียกว่าอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นว่า เขาเป็นของเรา เราต้องคอยดูแล หากไม่มีเรา เขาจะอยู่ได้อย่างไร ความคิดเช่นนี้คือโซ่ตรวนที่ผูกมัดทั้งเราและเขาไว้กับความทุกข์ วิธีคลายปมที่ดีที่สุด คือการสื่อสารด้วยความรักและความเข้าใจ บอกกับพวกเขาว่าเรารักเขามากเพียงใด ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งดีๆ ที่เคยมีให้กัน และที่สำคัญที่สุดคือการอวยพร และแสดงความเชื่อมั่นว่า พวกเขาจะสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างเข้มแข็ง และมีความสุข แม้ในวันที่ไม่มีเราแล้ว การปล่อยมือด้วยความรัก คือการมอบของขวัญชิ้นสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการมอบอิสรภาพให้แก่กันและกัน เพื่อให้ดวงจิตของเราสามารถเดินทางต่อไปได้อย่างหมดห่วง และเพื่อให้คนข้างหลังสามารถก้าวเดินต่อไปได้โดยไม่รู้สึกผิด เมื่อเราได้วางสัมภาระชิ้นที่หนักที่สุดลงแล้ว ทั้งสมบัติทางโลกและบุคคลอันเป็นที่รัก ตอนนี้เรือของเราก็เบาพร้อมที่จะออกเดินทาง พันธนาการภายนอกทั้งหมดได้ถูกปลดเปลื้อง เหลือเพียงภารกิจสุดท้ายที่ไม่ใช่การจัดการกับสิ่งใดภายนอกอีกต่อไป แต่คือการหันกลับเข้ามาดูแลยานพาหนะ ที่จะนำเราไปสู่การเดินทางครั้งนี้ ซึ่งก็คือจิตของเรานั่นเอง ยานพาหนะที่จะนำเราไปสู่ภพภูมิเบื้องหน้านั้น ก็คือจิตสุดท้ายของเรา คือสภาวะจิตในวาระสุดท้ายแห่งลมหายใจ ตามกฎแห่งกรรม หากจิตสุดท้ายของเราผ่องใส ก็จะนำเราไปสู่สุคติ แต่หากจิตสุดท้ายเศร้าหมอง ก็จะนำเราไปสู่ทุกขติ ไม่ว่าทั้งชีวิตเราจะสร้างบุญหรือบาปมามากเพียงใด จิตสุดท้ายนี้มีพลังมหาศาลในการชี้ชะตา ภารกิจสุดท้ายที่สำคัญที่สุดของเรา จึงคือการประคับประคองยานพาหนะนี้ให้ดีที่สุด คือการเติมน้ำมันตะเกียงดวงสุดท้ายให้สว่างไสว ซึ่งมีวิธีการง่ายๆ ที่เราสามารถฝึกได้2ประการ ประการแรกคือการทำอนุสติ หรือการน้อมระลึกถึงสิ่งดีงาม ให้เรานอนลงสบายๆ แล้วปล่อยใจให้ระลึกถึงบุญกุศล ความดีงามทุกอย่างที่เราเคยทำมาในชีวิต ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ นึกถึงภาพตอนที่เราใส่บาตร ภาพตอนที่เราช่วยเหลือคนอื่น ภาพตอนที่เรากราบพ่อแม่ ให้ภาพแห่งความดีเหล่านั้นฉายชัดขึ้นมาในใจ พลังแห่งกุศลกรรมเหล่านี้จะทำให้ใจของเราพองฟู มีความสุข ปราศจากความกลัว เป็นการเติมน้ำมันชั้นดีให้ตะเกียงของเรา ประการที่สองคือการทำอานาปานสติ หรือการกลับมารู้ลมหายใจของตัวเอง ในวาระสุดท้าย เมื่อร่างกายเจ็บปวด หรือจิตใจเริ่มฟุ้งซ่าน ลมหายใจ คือสมอเรือชิ้นสุดท้ายที่จะยึดเหนี่ยวจิตของเราไว้ เพียงแค่เราเฝ้ารู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออกไปเรื่อยๆ อย่างสบาย จิตของเราก็จะค่อยๆสงบลง และตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน พร้อมสำหรับการเดินทางอย่างแท้จริง การระลึกถึงความดี และการอยู่กับลมหายใจ คือการเตรียมความพร้อมที่ดีที่สุดสำหรับวินาทีสุดท้าย แต่เมื่อเราได้เรียนรู้ภารกิจทั้งหมดนี้แล้ว เราอาจจะค้นพบความจริงที่น่าทึ่งที่สุดว่า คู่มือเตรียมตัวตายฉบับเร่งรัดนี้ แท้จริงแล้ว มันไม่ใช่คู่มือสำหรับวันพรุ่งนี้ แต่มันคืออะไรกันแน่ คำตอบนั้นก็คือ คู่มือเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ที่เราพูดถึงกันมาทั้งหมด แท้จริงแล้วมันคือคู่มือการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดในวันนี้นั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เราหวาดกลัวความตาย แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เราตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตอย่างแท้จริง เราไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงวันสุดท้าย เพื่อที่จะอโหสิกรรม แต่เราควรให้อภัยและขอขมากันตั้งแต่วันนี้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องแบกสมอเรือแห่งความแค้นต่อไป เราไม่จำเป็นต้องรอที่จะกล่าวคำขอบคุณครั้งสุดท้ายกับพ่อแม่ แต่เราควรทำทุกวันให้เป็นโอกาสในการแสดงความกตัญญูต่อท่าน เราไม่จำเป็นต้องรอวาระสุดท้าย เพื่อที่จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์สินและบุคคล แต่เราควรฝึกมองทุกสิ่งเป็นของชั่วคราว และรักทุกคนด้วยความเข้าใจไม่ใช่ด้วยการครอบครอง และที่สำคัญที่สุด เราไม่จำเป็นต้องรอให้ลมหายใจแผ่วเบา เพื่อที่จะกลับมาระลึกถึงความดีและอยู่กับลมหายใจ แต่เราควรฝึกสติภาวนา เพื่อให้ทุกวันของเราเป็นวันที่สงบและมีปัญญา การเตรียมตัวตายที่ดีที่สุด จึงไม่ใช่พิธีกรรมที่ทำกันในวันสุดท้าย แต่คือการมีชีวิตที่ดีที่สุดในทุกๆวันที่เรายังมีลมหายใจ เพราะนาฬิกาชีวิตของเราทุกคนกำลังนับถอยหลังอยู่ในขณะนี้ วินาทีนี้ วันพรุ่งนี้ที่เราพูดถึงอาจจะไม่มีอยู่จริง วันนี้และตอนนี้ตั้งหาก คือเวลาทั้งหมดที่เรามี ขออย่าได้ประมาทในเวลา และจงใช้ทุกวินาทีที่เหลืออยู่ เพื่อสร้างความดีและเตรียมความพร้อมให้แก่ตนเองสำหรับเรื่องราวนาฬิกาชีวิตนับถอยหลังสำหรับวันนี้ นิพพานสตูดิโอขอกราบลาผู้ฟังทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ